สวัสดีครับ วิถีช่างวันนี้นะครับจินจะพามาอุดรอย undercut ของพวกเวลาเชื่อมเหล็กนะครับ เราต้องการความสะดวกรวดเร็วอีกจินก็เลยซื้อ acrylic sealant นะครับ ที่จินเลือกใช้ acrylic sealant เพราะว่าเราต้องการที่จะขัดพื้นผิวด้วยนะครับ และก็ที่สำคัญคือเราจะทาสีทับด้วยนะครับ กลัวเลอะมือเราก็ใช้มือเนี่ย จุ่มกับน้ำสบู่หรือว่าน้ำยาล้างจานก็ได้ จุ่มนิดนึงแล้วก็เอามือไปป้ายตรงรอยโป๊ที่แบบว่า อย่างนี้ก็ได้มันก็ไม่เลอะมือ เป็นรอย undercut บ้าง เวลาเราเชื่อมนะครับ ซื้อความรวดเร็ว บางคนก็เอาสีโป๊ที่โป๊กับรถยนต์ก็ได้นะครับ ได้ ยิ่งดีเลยแหละ แต่อันนี้จินแบบเก็บเล็กๆน้อยๆอ่ะ เราใช้ไม่เยอะไงเราเราทำชั้นนิดเดียว เราก็ไม่อยากลงทุนซื้อกระป๋อง ที่มีราคาแพง ส่วนตัวนี้มันหลอดละห้าสิบหกสิบบาทเองอะ แต่ถ้าสีโป๊มันก็กระป๋องละสองสามร้อยอะเราซื้อมาก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไร ส่วนเข้ามุมเนาะจินก็ใช้นิ้วเลย เนี่ยตรงมุมเวลาไปเก็บรอย มันอาจจะเป็นรอย undercut ของเรา รอยตามดเล็กๆอ่าอะไรอย่างเงี้ยเก็บไม่เนียน หลังจากที่เราโป๊แล้วเราต้องปล่อยทิ้งไว้ แปดชั่วโมงนะครับ ถึงจะเอามาขัดได้นะครับ ปกติจินก็จะเชื่อมแบบแท็กแค่นี้ก็อยู่ เพราะว่าเราเชื่อมจุดสองจุดแล้วก็ด้านนี้ด้วย สองข้างอีก แต่คราวนี้มันมันรับน้ำหนักโอเคแล้ว เราไม่อยากเชื่อมหมดเพราะสิ้นเปลืองเปล่าๆแล้วก็ เก็บโป๊แบบว่าเก็บร่องเนี้ย เพื่อความสวยงามเฉยๆอย่างที่จินบอก พอครับ แค่นี้ จินก็โป๊ไปแล้ว แล้วก็แห้งเสร็จปุ๊บจินก็ใช้กระดาษทรายนี่แหละ อันนี้กระดาษทรายขัดไม้ซะด้วยซ้ำ ก็ถูไปเลยเพราะว่าเราก็เก็บงานเตรียมเก็บงานสีจริงอยู่แล้ว เพราะว่าจินทาสีรองพื้นไปนะแล้วก็ถูไปด้วย อันไหนที่มันไม่สวย ขัดไปเลย อ่านะครับ อันนี้เป็นเหล็กกาวไนท์นะครับ ทาสี กันสนิมก็อาจจะไม่ติดบ้าง เพราะเหล็กกาวไนท์ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยให้ดู ทาสีกันสนิมเพราะว่าตัวนี้มันเป็นเหล็กธรรมดา จุดบกพร่องก็คือรอยเชื่อม มันจะเป็นสนิมง่าย จริงก็เลยทาทาสีกันสนิมซะ แต่ทาเฉพาะจุดมันก็กระไรอยู่เนี่ยเนี่ยตอนแรกทาเฉพาะจุด แต่ท่อนนี้สงสัยลืมทา แต่อันนี้ สุดท้ายอะสีมันก็เหลือแล้วก็ทาให้หมดเลย ป้องกันสนิมไปอีก ก่อนจะลงสีจริง ถือว่าเนียนใน ในระดับหนึ่งอะปิดร่องข้างหน้าเนี่ย อาจจะมียุบมั่งเติมได้ ครับ ถือว่าซื้อความสะดวกสบายนะครับ อันนี้ สะดวกสบายสำหรับจินน่ะ คนอื่นไม่ไม่รู้ยังไงอะ คือมันประหยัดด้วยอะ ถ้าเอาสีโปก็ใช้ไม่หมดอะ อันนี้ก็ประหยัดกว่าแล้วก็ เก็บได้เนียนเหมือนกัน นะครับ มันยุบ อ่ะนี่ครับ มันยุบ เวลาเราขัดมันยุบไปบ้าง เนี่ย เติมไป หลังจากที่จิน โป๊ด้วย acrylic sealant แล้ว และจินขัดตกแต่งด้วยกระดาษทรายครับ นี่จินไม่ได้ทาสีกันสนิมทับ แต่ตัวนี้ จินทาสีกันสนิมทับ แล้วก็ขัดกระดาษทราย นะเขาบอกคุณสมบัติก็คือทาสีทับได้ แต่วันนี้จินโรงงานจริง อันนี้ที่ไม่ทาทับเพราะว่าสีกันสนิมมันหมดพอดีละ โรงงานจริงเป็นสีขาว จินจะพ่นสีสเปรย์สีขาว ให้ดูนะครับว่ามันทาสีทับได้ ตัวนี้ นี่ครับ พ่นเก็บงาน พ่นสีติดนะครับ นี่ครับ ก็เลือกความสะดวกสบายนะครับ ก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ